นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีเถาะ วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีเงินสีคราม สีน้ำทะเลสีกรมท่า สีโชคของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อ คือดอชดาตอปตักทอฐานนบโดทอบุตเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราโสโบรสี สอเสือหอหีบรอจุฬาอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขห้าและเลขเจ็ด Mindset วันนี้ หลวงปู่ตื้อ อาจละธรรมโมสอนไว้ว่า มีบางคนชอบพูดขนองปากว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ในความเป็นจริงแล้วอย่าเพิ่งดูกันในระยะสั้น ต้องดูในระยะยาว ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ